สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ลืมรหัสนะคะ โดยเป็นรหัส PIN 6 หลักนั่นเองนะคะ เวลาที่เราจะเข้าแอปทางรัฐค่ะเขาเนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยกดรหัสนะคะในการเข้าใช้งาน ซึ่งบางครั้งค่ะเราอาจจะลืมนะคะ เนื่องจากว่าบางคนอาจจะไม่ได้เข้ามานานแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะพอจะมาบอกวิธีแก้ไขกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากรู้วิธีกันแล้วนะคะ เราหยิบมือถือแล้วก็ไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆก็เวลาปกตินะคะ เวลาที่เราเข้าแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะเดี๋ยวพลอยจะเข้าให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเขานะคะจะให้เราเนี่ยทำการใส่รหัส pin code ค่ะ หรือว่ารหัส 6 หลักที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะ แต่ว่าบางครั้งค่ะเราเนี่ยลืมนะคะว่ารหัส pin code นั้นคืออะไรค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะที่ลืมนะคะให้เราเนี่ยกดคำว่าลืม pin code ได้เลยนะคะ เขาก็จะถามค่ะว่ายืนยันรายการนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะท่านเนี่ยต้องเข้าสู่ระบบอีกครั้งนะคะ เพื่อตั้งรหัส pin code ใหม่นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็กดตกลงไปได้เลยค่ะพอเรากดตกลงนะคะ ทุกคนนะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบใหม่ค่ะทุกคนแล้วก็กดที่คำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะเขานะคะจะให้เราเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นวิธีที่1ค่ะสำหรับใครนะคะที่สามารถจำรหัสได้ค่ะทุกคนเราเนี่ยก็สามารถนะคะใส่อันแรกเลยนะคะเป็นบัตรประชาชนนะคะเราก็รหัสผ่านในการเข้านะคะแอปทางรัฐได้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบค่ะพอเรากดนี่เลยค่ะทุกคนเขานะคะจะให้เราเนี่ยทำการตั้ง pin code ของท่านค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นรหัส 6 ตัวแล้วก็กดตกลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ตั้งรหัส pin code ในการเข้าแอปพลิเคชันทางรัฐได้เลยค่ะ อันนี้นะคะพลอยก็จะตั้งเนาะหลังจากนั้นนะคะเขาจะสอบถามนะคะว่าเราต้องการที่จะสแกนใบหน้าไหมนะคะ อันนี้เนี่ยพลอยจะทำการกดข้ามไปก่อนค่ะ เท่านี้นะคะเราเนี่ยก็จะสามารถนะคะเข้าสู่ระบบของแอปทางรัฐได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย